เหรียญ2บาทหมุนเวียนปีพ.ศ. 2550 ผลิตออกมาเยอะมากแต่ทำไมถึงหายากน่าสะสมมีราคาสวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี FC ทุกท่าน พบกับพี่จอยแล้ว Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกท่าน วันนี้พี่จอยโชคดีมากๆ ไปตลาดจับจ่ายซื้อของได้เงินทอนมาเป็นเหรียญ2บาทสีเงินปีพ.ศ. 2550 นะคะ เป็นเหรียญที่หายากมากๆณปัจจุบันถึงแม้จะผลิตออกมาเยอะมากก็ตามนะคะ เหรียญ2บาทสีเงินมีการผลิตออกมา3ปีนะคะ ก็มีพ.ศ. 2548 549 แล้วก็550 นะคะ แต่สำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2550 ก็มีการผลิตออกมาเยอะมากเลยนะคะ232,105,100 เหรียญนะคะ แต่ทำไมถึงหายาก เพราะว่าเขาผลิตออกมามันใกล้เคียงกับเหรียญบาท พ่อค้าแม่ค้าก็เกิดความสะสมเกิดความสับสนนะคะ ก็จะเอาสีเมจิมาแต้มแบบนี้ ก็ผลิตออกมาเยอะ แต่ว่าเขาหยุดนะคะ มีการหยุดการผลิต เพราะว่าถูกยกเลิกการผลิตไปนะคะ แล้วก็เลยเปลี่ยนมาเป็นสีทองแล้วก็หยุดนะคะ หยุดการผลิตแล้วก็ปล่อยออกมาไม่มากนะคะ ต้องขออภัยด้วยพูดวกวนนะคะ ก็คือสรุปนะคะ ปีพ.ศ. 2550 ชนิดราคา2บาทสีเงินนะคะ มีการผลิตออกมาเยอะ200กว่าล้านเหรียญนะคะ แต่ว่ามีการยกเลิกกันไป แล้วก็มีการปล่อยออกมาไม่เยอะ เพราะฉะนั้นก็เลยหายากนะคะ หายากมากๆกว่าปี 48 49 นะคะ แล้วก็มีราคาเกินหน้าเหรียญเลยนะคะ มีความต้องการของนักสะสมมากๆเลยนะคะ วันนี้พี่จอยโชคดีก็ได้มาอีก1เหรียญนะคะ ถือว่าเก็บได้หลายเหรียญแล้วสำหรับปีพ.ศ.
2550 แบบนี้นะคะ เป็นสีเงินนะคะ ณ ปัจจุบันก็น่าจะไม่ค่อยพบเจอกันแล้วนะคะ ถ้าเป็นเหรียญ UNC เขาก็มีการซื้อขายกันถึง 300 ถึง 500 บาทเลยทีเดียวสำหรับปีพ.ศ. 2550 ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานก็อยู่ที่ 200 เลยทีเดียวนะคะ ในการซื้อขาย 200 ถึง 300 บาทเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่หายากก็ต้องมีราคานะคะ ตรงขอบเหรียญก็จะเป็นเฟืองสลับเรียบนะคะ แล้วก็ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็นพระบรรพตของวัดสระเกศวรมหาวิหารนะคะ แบบนี้เลยสวยงามมากมายนะคะ ตอนนี้มันก็ยังเดิมๆพี่จอยไม่ได้ล้างทำความสะอาด เพราะว่าเขาเอาสีแม่ค้าพ่อค้าก็เอาสีเมจินะคะ เอามาแต้มไว้นะคะ เพื่อกันความสับสนนะคะ ในการที่จะหยิบมาทอนอะไรประมาณนี้ ให้รู้ว่าเป็นเหรียญ2 บาท ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมได้ไม่มากก็น้อย เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ